ติดคุก ตอนนี้ผมติดคุกอยู่ครับทุกคน Thotsanon ติดคุก ช่วยด้วย Help me Help me ช่วยด้วย เราติดอยู่ในคุก ฟังนะ พฤติกรรมของคุณต่ำมาก ซึ่งแสดงว่าคุณไม่ได้ทำพฤติกรรมดีพอสมควร พวกคุณทั้งหมดจะต้องถูกประหารชีวิต ผมทำอะไรผิด ผมแค่ขโมยลูกอมเด็ก ต้องประหารชีวิตกันเลยเหรอ ไม่นะ ไม่มีข้อแก้ตัว ไม่มีทางได้ออกไปจากที่นี่ รอวันตายอย่างเดียว ขโมยลูกอมเด็กก็โดนประหารชีวิตเหรอ อะไรเนี่ย เขาให้เราไปหานักโทษที่หมดสติทั้งหมด5คนครับ เฮ้ย เราออกจากคุกได้ เอ๊ะ ผู้คุมไม่อยู่เราออกได้ อุ้ย แล้วนักโทษมาหลับอะไรแถวเนี้ย ไม่นอนไม่นอนดูดิทุกคน ไม่นอนไม่นอน มาหลับอะไรแถวนี้เนี่ย เบคอน เพื่อน ตื่น เบคอนบอก ฉันไม่ได้หลับ แต่ฉันตาย หลับทุกคน นี่ไงเสียงโกนดังอยู่เนี่ย แต่ไม่ใช่เสียงโกนเขา เสียงโกนผู้คุมหรือเปล่าไม่รู้ นี่ไงผู้คุมมันหลับอยู่นี่ เฮ้ย ทำไม หลับแล้วตาไม่ปิดอะ แล้วเขาไม่เห็นเราเหรอ <laughs> เราจะต้องอยู่รอดจนถึง6 โมงครับ ทำไมอะถ้าอยู่6 โมงแล้วเราจะ สามารถออกมาจากที่นี่ได้เหรอ เพราะเราแค่ขโมยลูกอมใช่ไหม หากคุณไม่หลับเมื่อตำรวจมาคุณตาย หากคุณไม่ดื่มน้ำคุณตาย หากคุณไม่กินเบอร์เกอร์คุณตาย บางครั้งคุณจะต้องอึไม่งั้นคุณตาย เครื่องกำเนิดไฟฟ้า โอ้โห ทุกคน ตำรวจมา ไม่เป็นไรครับเรานอนอยู่ ไหนตำรวจมาแล้วเป็นไง ขอดูหน้าตาตำรวจหน่อย แล้วมาอย่างนานกว่าจะมาถึงอะเนี่ย มาแล้วตำรวจ มันมาทำอะไรอะมันมองไปไหนเนี่ย ทำไมอันนี้ออกได้เหรอ เฮ้ย สวยละ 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 ต้องไปนอน เดี๋ยวเขาหาว่าเราหนีคุก อันนี้นอนก่อนครับ ตำรวจมาทุกคน เรากำลังจะแหกคุกเลยเมื่อกี้อะ เดี๋ยวเรามันไป เราจะไปแหกคุก โอ้โห มันก็มาช้าเหลือเกิน กว่าจะเดินมาถึงคุก มาแล้ว มาแล้ว เปิดไซเรนมาแล้ว เปิดไซเรนเพื่ออะไรเนี่ยอยู่ในคุกเนี่ย ไม่เข้าใจจริงๆ มันไปแล้วครับตอนนี้ กินก่อน เราก็จะไป นี่ไงทางแหกคุกของเรา อุ้ย เราปวดอึ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า เครื่องกำเนิดไฟฟ้า Refuel Generator Refuel Generator อุ้ยเกือบเก็บถังแก๊สไว้ก่อน เบอร์เกอร์เอาเบอร์เกอร์ก่อน ตำรวจหลับอยู่รีบไปครับ ตอนนี้ได้เบอร์เกอร์มาแล้ว เมื่อกี้มันจะทำการแหกคุกมันมาแล้ว นอนนอนนอน ตอนนี้เป็นเวลาตี 2แล้วไปเลย อ้าวทางตัน อุ้ยมันตันน่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ออกซิเจนจะหมด แล้วตำรวจก็มาด้วยสวยแล้วทุกคน เอาดิเอาใครจะวิ่งไวกว่ากัน ขอนอนหน่อยขอโอ้โหปวดอึด้วยไม่เป็นไร ตอนนี้ปวดท้องครับปวดท้องครับแต่ตำรวจมาเราต้องรอก่อนให้ตำรวจมันไปก่อนเฮ้ยเราไหวไหมเนี่ย เฮ้ยดูดิหลอดเราจะหมดแล้วตอนนี้เอื้อท้องอืดเริ่มเป็นเปรี้ยวกำลังจะร่วง ไปสักทีสิตำรวจไปสักทีสิ ตำรวจไปสิวะไปเร็วไปเร็วขอไปขี้ก่อน ปลอดภัย แล้วตำรวจมันกำลังวิ่งไปอยู่ โอเค แล้วก็มีเบอร์เกอร์เหลือ ตอนนี้ตี 5แล้วครับชั่วโมงเดียวไปเอาเบอร์เกอร์ไปเอาเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ตำรวจมันหลับอยู่ กินเลย เอาไปเผื่ออันนึง ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เรายังไม่ใช้วิ่งเรายังไม่ใช้วิ่ง จนกว่าจะมีเหตุการณ์ไม่ปกติเราค่อยวิ่งเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย6 โมงเช้าแล้วหัวเราหายไปไหน ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้าเราทำอะไรอ่ะ เราติดบั๊ก เราติดบั๊ก คนเราติดบั๊ก เอ้า ชนะหนึ่งคือเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราออกจากคุกยังไงก็ไม่รู้คือเมื่อกี้เราติดบั๊กแล้วเราก็กลายเป็นชนะหนึ่งครั้งเฉยเลย งงมาก อะไรเนี่ยใครสนใจอยากจะเล่นเกมนี้ก็เชิญได้ครับเดี๋ยวผมเข้ามาลองเล่นกันดูครับทุกคนสนุกดีมันไม่ยากนะแต่มันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่ครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย